สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะกินเย็นตาโฟรวมมิตรนะคะ เป็นวุ้นเส้นเนาะค่ะก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยใส่น้ำซุปแล้วเรียบร้อยหน้าตาน่ากินบ่คะแม่น้อยก็ขอกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันจะแซ่บบ่เนาะจ้ะเนาะนี่คนเข้ากันแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาสดน้ำแม่น้อยบานนี้แม่น้อยจะขอสดแซ่บๆเนาะค่ะเนาะมาจ้ะกินน้ำกันก็แม่น้อยนะคะ ขอกินอันนี้ก่อน อืม เก็บจอกก่อน สำหรับ อืม พอดีคักแน่พี่น้องเอ้ยคนเข้ากันแล้ว ซอสเย็นตาโฟนะคะ ในสูตรของแม่น้อยเฮ็ดแทบบ่ต้องปรุงหยังอีกเลยนะคะในบ่ได้ปรุงหยังเลยนะคะ เรียบร้อยเลยเนี่ย อืม อืม เฮ็ดแล้วใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือน นะจ๊ะแล้วก็ ปรุงแบบมันพอดีเป๊ะเลยค่ะ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนัวพอดีเป๊ะ ผักบุ้งกับผักบุ้งในกระถาง แซ่บหลายพี่น้องเอ๋ย สมใจอยาก สดร้อนๆฝนก็ตกริน มื้อวานกินข้าวกับหม่ำ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง อาทิตย์หน้าก็สิยุ่งๆแน่นะคะ มันน้อย แม่น้อยกินข้าวแล้วแม่น้อยก็สิทำความสะอาดบ้าน อืม กินแล้วขึ้นฮอด ฮอดเมืองไทยเนาะ อืม สระผมใหม่ ยังบ่เข้าที่เข้าระเบียบเรียบร้อยผมยาวหลาย อืมผักบุ้ง งามหลายอ่อนหลายพี่น้อง ก็ มื้อเช้าตื่นมา ก็มาตอบคอมเมนต์ แฟนคลับ ทางด้านใต้คลิปนะคะ ก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้แฟนคลับอีกคนนึงนะคะที่เพิ่นอยู่ ถ้าแม่น้อยจำบ่ผิดเพิ่นอยู่ฮอลแลนด์นะคะ เพิ่นเป็นมะเร็งอยู่คอนะคะเป็นมะเร็งอยู่คอเหมือนกันกับพี่ปานนะคะ เหมือนกันกับพี่ปา ที่อยู่เยอรมัน เพิ่น ผ่านการรักษาหลายอย่าง ตอนนี้ เริ่มดีขึ้น เริ่มรู้สึกอยากนั่นอยากนี่ แม่น้อยก็อยากให้กำลังใจเนาะค่ะสู้ๆนะคะ บ่ว่าสิเป็นโรคหยังก็ช่างโรคความท้อถอยโรคร้ายในร่างกายหรือโรคอื่นๆมันสู้เฮาบ่ได้ดอกถ้าร่างกายเฮาถ้ามันสู้เฮาบ่ได้ดอกพี่น้องถ้ากำลังใจเฮาดีนะคะ ทุกอย่างเลย สู้ไปนำกันค่ะแม่น้อยก็ยินดีที่จะสู้ไปนำกันนี่ล่ะ แฟนคลับแม่น้อยผู้ป่วยก็หลาย หลายโรคหลายแนว ผู้บ่ป่วยก็มี ลางคนก็ท้อแท้เนาะในการ ใช้ชีวิต ในการทำงาน ในชีวิตการทำงานของแม่น้อยก็ ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันล่ะค่ะมีปัญหามีอุปสรรคหลายๆอย่างตามที่เคยเสนอไปแล้ว แม่ก็สู้ ถ้ามีงานมาแม่น้อยก็ไปเฮ็ดอีกคือเก่าล่ะค่ะ สู้ทุกอย่าง ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะสู้ไปเถอะ ชีวิตเขาเขียนบทละครให้เราเล่นแล้วค่ะ เมื่อคืนก็ได้คุยกับ แฟนคลับ น้องเอิ้นเพิ่นว่าน้องน้องสาวเนาะเพิ่นเอิ้นแม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นอยู่แยบแลนะคะ อยู่ในตัวจังหวัดที่แม่น้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นอยู่ออกไปทางนอกแลแยบแยบแล เป็นคนสุรินทร์นะคะ เพิ่นทักทายมาทางด้านข้อความส่วนตัวเมื่อคืน ก็เลยคุยกับเพิ่น เพิ่นก็ถ่ายรูปเพิ่นก็เลยส่งรูปเห็ดมาให้เบิ่งเห็ดงามงาม แต่ว่ามันค่อนข้างจะแห้งแหน่นิดนึงแต่ว่ากำลังดอกจุปุจิปีจังซี่ กำลังพอแกงเพิ่นไปเก็บมานะคะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆแถวค่ายทหารนะคะอยู่แถวแถว จังหวัดที่แม่น้อยอยู่ เพิ่นรอทหารกลับบ้านก่อนเนี่ยเขากำลังฝึก เรียกว่าเขาสิหยุดฝึกวันที่สิบสี่นะคะ เพิ่นจะสิเข้าไปหาเห็ดอีก เพิ่นจะกลับเมืองไทย วันที่สิบเก้านี้ เพิ่นก็เสียดายเก็บเห็ดขายอยู่ เพิ่นคงสิไปอยู่หลายเดือนค่ะรอบนี้เพราะว่า เดี๋ยวแฟนเพิ่นตามไปที่หลังนะคะเดี๋ยวเพิ่นใหญ่ตามไปที่หลังเพิ่นใหญ่สิไปอยู่จักสองสามเดือนมาสั่นคุยกัน ก็ดีใจนำ เพิ่นอยู่สุรินทร์อยู่แถวกาบเชิงนะคะอยู่แถวกาบเชิงอยู่แถวช่องจอมอยู่ในตะเข็บชายแดนคือกันกับบ้านแม่ใหญ่น้อยค่ะบ้านแม่ใหญ่น้อยก็อยู่ตะเข็บชายแดนคือกัน ก็ยินดีที่ได้รู้จักกันเนาะค่ะ พอดีมันถามว่าเมื่อคืนนี่มันมีอัน หมอลำมา สำราญบุญลาภมาร้านอาหารไทยนะคะอยู่แยบแล เพิ่นเลยว่าแม่ใหญ่บ่ได้มาเที่ยวบ่บ่ค่ะแม่ใหญ่บ่ได้ออกจากบ้านเหมือนฝนมันตก เพิ่นจะได้เพิ่นก็บ่ได้เบิ่ง ก็เลยว่า แม่ใหญ่บ่ได้ไปหรอกค่ะแม่ใหญ่สิไปวันที่สิบหกนะคะ ไปบ้านไทยนี่แหละร้านอาหารนี่แหละ ไปงานแต่งงานลูกหมู่รุ่นน้อง คนไทยกับคนไทยแต่งงานนำกัน เพิ่นแต่งแล้วล่ะจ้ะเพิ่นแต่งอยู่โคราชแล้วเทื่อนึง บ้านเพิ่นก็เลยสิแต่งอยู่นี่ให้ซุ่มอยู่นี่ได้ไปกินลงกินเลี้ยงนำนะก็ถือว่าฉลองงานแต่งงานนั่นล่ะ เอาบัตรมาให้แม่น้อยแล้วบัตรเชิญ จนเพิ่นมีลูกนำกันผู้หนึงน่ะแต่ฮักคือหยังในร้านน้อย ก็เลยว่าวันที่สิบหกแม่น้อยสิไปร้านไทย แต่ว่ายังบ่ได้ฮู้ว่าสิไปรถใดยังหารถบ่ได้ได้อยู่แต่ว่าจะพยายามหารถเกาะกับเขาเจ้าไปนะ เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวหนูสิขอพ่อใหญ่มาหารไทยคือกันซั่นน่ะสิได้มาเจอแม่ใหญ่น้อย ถ้าเพิ่นไปเก็บเห็ดได้หลายเพิ่นสิเอามาสู่กินว่าซั่นสิมาฝากแม่ใหญ่น้อยว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวสิไปเจอแม่ใหญ่แล้วก็สิไปขอลายเซ็นแหน่ว่าซั่นหนูมักว่าซั่นโอ้ยไทยเดียวกันอยู่นำกันก็สิขอลายเซ็นกันอยู่บ่แม่ใหญ่น้อยได้ว่า ก็บ่ไกลกันเดี๋ยวให้เพิ่นกลับมาจากเมืองไทยก่อน ถ้าเพิ่นอยากมากินข้าวบ้านก็สิได้เอิ้นมากินข้าวบ้านก็นับถือกันไปเป็นพี่เป็นน้องกันไปคบปากคบกันไปเนาะอย่าว่าว่าเป็นแฟนคลับเถาะกะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันซะเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะ มาจากทางเดียวกันก็ คบค้าสมาคมไป คนเฮาอยู่ไกลก็ธรรมดาล่ะ เพิ่นก็สิไปเมืองไทยโดนอยู่ดอกก็เพิ่นสิได้ลบมาอีก ก็ดีใจค่ะแฟนคลับทักทายมาว่าอยู่แถวใกล้ๆ เห็ดกำลังออกเห็ดขั้นจะเล่นเห็ดเหลืองนะคะเห็ดเหลือง งามตะปดตะแปงคือกำลังแกงแซ่บ ขั้นดอกใหญ่ซะแท้ก็บ่แซ่บได้เห็ดสีเหลือง มันบ่คือเห็ดอันคายุวานเห็ดผึ่งนะเห็ดผึ่งมันยังแซ่บคันดอกใหญ่ แต่แต่ผู้มักลางคนมักบักดอกจูมมันเห็ดผึ่งลางคนมักกันดอกบานดอกใหญ่แม่น้อยมักมักหมดว่าแต่เป็นคายุวานแม่น้อยว่ามันกินคือจังเฮากินเนื้อไก่ที่ว่ามันติดเอ็นเวลาเฮาหยำมันสิดังกรึกกรึกกรึก นั่นแหละมัก อิ่มแล้วพี่น้องใส่ฮอดไก่ใส่ฮอดกุ้ง จ้ะ มันบอกว่าเรื่องเล่าให้พี่น้องฟังเดี๋ยวแม่บ้าน เตรียมกระเป๋าเมียงกระเป๋าแล้ววันจันทร์ก็สิ รีดผ้ารีดหยังเก็บใส่กระเป๋า เพราะว่า แม่น้อยจะได้เดินทางวันพฤหัส วันอังคารจะไปกรมแรงงานไปเรื่องสวัสดิการเจ้าของก่อนไปส่งเด็กกระดาษไปส่งกระดาษพร้อม แล้วอาทิตย์นี้ แม่น้อยก็จะได้ย้าย สถานที่เก็บเงินไปนำนะคะ เดี๋ยวแผ่นเกี่ยวหน่อยนึงจะกินหมด ต้องใช้กระดาษกระเป๋าไปสองใบ ใบหนึ่งใส่เสื้อผ้าปกติอีกใบหนึ่งใส่สูทพ่อใหญ่แล้วก็ใส่ชุดที่สิใส่ไปเผาบ่ซั้นมันสิยับ ชุดกับรองเท้าต้องใส่ไปในกระเป๋าเดียวกัน ซุมที่สิใส่ไปในงานเผา เพราะว่าของพ่อใหญ่ก็เป็นสูท พ่อใหญ่รองเท้าไปสองคู่ คู่หนึ่งใส่ไปเผา คู่หนึ่งใส่ปกติคือกันกับแม่ไหย่น้อย ก็เลยจะได้เปลี่ยนกระเป๋าเป็นสองอัน ออกจากอันเมืองที่แม่น้อยอยู่ประมาณตอนเช้านะคะไปฮอดหม่องที่สิไปประมาณบ่ายๆไปแล้วค่ะระยะทางประมาณหกร้อยโลตีโดยโดยประมาณนะ แต่ว่าลูกชายพ่อใหญ่เป็นคนขับก็สบายแน่บ่ต้องนั่งห่วง ง่วงก็ก็ได้นอนก็บ่ต้องนั่งเป็นหมู่คนขับนะ พอเดี๋ยวพ่อใหญ่กับลูกก็นั่งคุยกันไป อาหารการกินบ่เตรียมไปนะกาแฟกาแฟยังบ่เตรียมไปเฮาหิวตอนใดเฮาก็จอดปั๊มน้ำมันจอดอาหารแวะกินไปเลยนะคะ มันก็จะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าแต่ละหม่องเป็นจังไดนำนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีของแม่น้อยก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องให้การติดตามแม่น้อยตลอดมาแล้วก็คงว่าหวังว่าคงสิไปนำกันตลอดไปเนาะค่ะรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ